สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถ add Line ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่ง แล้วก็ อาจจะมีไพ่ negative ขึ้นมาก็อย่าคิดว่ามันเป็นไพ่ร้ายนะครับ ให้นึกว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณนะครับสำหรับชาวกุมภ์ได้ไพ่ The Empress อัศวินถือเหรียญ7ดาบ7ไม้ Six of Swords นะครับ ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่สามไม้ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือดาบ ไพ่ใบสุดท้าย ราชินีถือถ้วย อิทธิพลนะครับ ใต้สำรับได้เด็กถือเหรียญเนาะ ไพ่การเงินขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ค่อนข้างโอเคดีอยู่นะ ก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับสำหรับชาวกุมภ์เนาะ ไพ่ใบแรกตัวตนของคุณได้ไพ่ไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณนั้นมีความหนักแน่น มีความมั่นคงมากขึ้น กับการมองการไกล หรือสามารถที่จะมีโอกาสมีทิศทางของการสร้างหลักปักฐานนะครับ กับในเรื่องของความสุขความหวังความมั่นคงของชีวิตมากขึ้น มีการมองการไกลในระยะยาวมากขึ้น มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จแต่มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่น อย่าเพิ่งคิดอะไรทำอะไรโดยการแบบ เร็วจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเนาะ เพราะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมี ความอยากที่อยากจะให้มันว่องไวและรวดเร็วในสำหรับบางครั้ง เนื่องจากมีอิทธิพลของไพ่ใบนี้นะครับ Seven of Wands Seven of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณอาจจะบู๊เดือดเลยนะครับ ต่อสู้ทุกวิถีทาง จริงๆมันก็เป็นพลังงานเป็น energy ที่ดี ที่ทำให้ตัวคุณเข้าใกล้ความสำเร็จความสมหวัง แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องใช้ในเรื่องของความคิดการไต่ตองการตรึกตรองให้ดีก่อน ค่อยเป็นค่อยไปมันดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรารีบเราเร่งจนเกินไป บางทีอาจจะเกิดความผิดพลาด เกิดความสูญเสียได้ อิทธิพลของ Seven of Wands เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าคุณเองอาจจะมีการงานที่เอาจริงเอาจังมากขึ้น มีในเรื่องของการต่อยอดนะครับ ในเรื่องของการงานที่ดี มีสามไม้เกิดขึ้นด้วย สามไม้นะครับแปลว่าการแบบขยับขยายการมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นสังเกตดูว่าผู้ชายคนนี้มี2ไม้ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับโดยที่เขาไม่ได้จับนะแต่ไม้ที่3ประคองออกมา1ไม้แล้วก็มีโอกาสแล้วก็มีผลิดอกออกดอกแบบนี้มันแปลว่ามันมีโอกาสที่ตัวคุณเองอ่ะจะสามารถเพิ่มศักยภาพที่ดีแล้วสามารถที่จะมีการแบบเอาจริงเอาจังการขยับขยายมีในเรื่องของการงานที่เติบโตต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยเพราะสามไม้หมายถึงการแบบทำให้ตัวคุณมีศักยภาพที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเติบโตต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยดังนั้นเนี่ยชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์นะครับโอกาสของการงานนั้นดีมากๆแล้วก็ต่อยอดได้ด้วยเช่นกันนะครับขอให้คุณค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปและอย่ามีนอกมีในหรืออย่ามีกลยุทธ์นะครับมากจนเกินไปมี Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords เนี่ยมี2กรณีที่อยากจะบอกคุณกรณีแรกคืออยากจะเตือนว่าระมัดระวังตัวคุณเองนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่มีนอกมีในคำว่ามีนอกมีในเนี่ยแปลว่าบางทีเราอาจจะใช้กลยุทธ์เยอะจนเกินไปในการทำงานนะครับหรืออาจจะมีเส้นมีสายมีอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองถูกจับตาถูกเพ่งเล็งหรือบางคนอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับข้องกับในเรื่องของผู้มีอิทธิพลต่างๆหรือเป็นสีเทาๆอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่อาจจะต้องถูกจับตาถูกเพ่งเล็งนะครับหรืออาจจะมีความกดดันเกิดขึ้นจากราชินีถือดาบ โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับที่เขาอาจจะกดดันแล้วก็แบบคอยแบบจับผิดเราหรือว่าดูเราเป็นพิเศษแบบนี้เป็นต้นนะครับอาจจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับแปลว่าคุณอาจจะมีศัตรูลับหรือมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรืออาจจะมีศัตรูบางคนนะครับที่แบบอาจจะแบบเหมือนแบบไม่ชอบคุณแหละนะครับ discredit เราหรืออาจจะมีปัญหากับตัวคุณทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีอุปสรรคทางใจแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะว่ายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีชัยชนะเหนือศัตรูได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้วยนะครับ ไพ่ใบนี้คือ Queen of Cup ผู้หญิงบางคนก็ช่วยเหลือผู้หญิงบางคนก็ตั้งป้อมมีปัญหากับคุณ ไพ่ใบนี้คือผู้หญิงบางคนนะครับที่จะมีปัญหากับคุณแต่ผู้หญิงคนนี้ก็จะช่วยเหลือคุณมี2แบบเลยนะครับบางทีอาจจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพวกก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนไปกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนส่วนใครที่มองเราไม่ดีมองเราเป็นปัญหาสิ่งต่างๆแต่เรารู้แล้วว่าเราทำดีแล้วเราโอเคแล้วเราก็ทำอยู่ในลิมิตของคนอื่นทั่วไปแต่เขาก็ยังจับตายังเพ่งเล็งกับเราหรือยังทำอะไรไม่ดีกับเราคุณก็ไม่ต้องสนใจอันนั้นมันเป็นทัศนคติโดยที่เขาอาจจะแบบ ใช้อคติในการตัดสินกับคุณแบบนั้นเป็นต้น คุณก็อาจจะต้องค่อยๆปล่อยวางไป ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปแบบให้ค่ากับคนแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราไป ถ้าเราคิดว่าเราทำถูกแล้ว เราไม่มีนอกมีในมากอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะค่อยๆปลดปล่อยพลังงาน แล้วก็ ปล่อยมันไปนะ เดี๋ยวมันก็โอเคขึ้น Six of Swords เนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับ โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเกิดบางทีเรา action นะครับมากจนเกินไป เจ็ดไม้เนี่ยระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะบางทีเราอาจจะไป ทับเส้นเขาหรือมีปัญหากับเขาได้เนาะ ราชินีถือดาบ ยังไงก็อาจจะมีปัญหากับคุณได้ ดังนั้นก็ค่อยๆปล่อยวางไปทีละเล็กทีละน้อย ยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีคนคอยแบบช่วยเหลือเราแหละ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ สภาวะในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะ การเงินของคุณเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะมีลาภมีผลที่ดี บางคนอาจจะมีโอกาสของการที่ได้ลาภลอยนะครับ จากไพ่วงล้อแห่งโชคลาภ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการค้าขายนะครับ บางคนอาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบขายในเรื่องของที่ดินอสังหา บางคนอาจจะขายบ้านอะไรแบบนี้ ขายคอนโดนะครับ หรือซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ได้ ทั้งซื้อทั้งขายแหละ คุณอาจจะสมหวังทั้งคู่ บางคนขายคอนโดก็จะขายได้นะครับ ขายบ้านก็จะขายได้ ขายที่ดินก็จะขายได้ ส่วนใครจะซื้อบ้าน คุณก็จะซื้อบ้านได้ สร้างหลักปักฐานได้ ใครอยากซื้อคอนโดก็จะซื้อได้ อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะ เพราะว่าไพ่2ใบนี้มันเป็นไพ่ของการที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์โชคลาภ แล้วก็ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง ดังนั้นคุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตเนาะ ได้สินเชื่อจากธนาคารด้วย บางคนนะครับอาจจะมีความทุกข์ใจตรงที่ว่าบางทีไปยืมไปกู้เงินน่ะ แต่ธนาคารไม่ให้ผ่านสักที อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ เพราะมันอาจจะเป็นช่วงของไวรัสระบาด เขาก็อาจจะไม่มั่นใจว่าคุณจะมีเงินแบบนั้นน่ะ ไปอีกนานเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เขาก็เลยอาจจะไม่ได้ปล่อยกู้สินเชื่อง่ายๆแบบนั้นเป็นต้นเนาะ แต่ตอนนี้มันเริ่มมีดวงละที่จะมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือได้ หรือมีในเรื่องของ การเงินนั้นเข้ามามากขึ้นด้วยเช่นกัน มี The Empress ด้วย The Empress เนี่ยแปลว่าคุณสามารถบริหารจัดการเรื่องการเงินที่ดี มีความมั่นคงนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ มีในเรื่องของการเงินนั้นเติบโตพัฒนาต่อยอดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะครับ บางคนอาจจะลงทุนค้าขายต่างๆ ก็ได้ผลกำไรที่ดี เติบโตมากมาย หรือบางคนอาจจะลงทุนในหุ้นกองทุนรวมคริปโตนะครับ หรือเป็นเทรด Forex ต่างๆ คุณก็สามารถทำกำไรได้ดี เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่สำรับนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่าสำหรับนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำในเรื่องของ ลาภลอยแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนนะครับในสินทรัพย์การเงินเนาะก็มีโอกาสที่จะมีความมั่งคั่งนะครับแล้วก็สามารถมีการเงินที่อยู่ตัวแล้วก็พัฒนาที่ดีได้จากราชินีถือเหรียญนั่นไม่ใช่ครับ Empress เนาะ ส่วน ใบนี้นะครับเป็นใบ อีกใบหนึ่ง เห็นไหมการเงินก็ยังมีเก็บหอมรอมริบเยอะๆนิดนึงนะครับพยายามมองโอกาสมองสิ่งดีๆที่อาจจะทำให้ตัวคุณสามารถต่อยอดการเงินที่ดีเก็บเงินนะครับให้มันมากขึ้นแล้วคุณจะสะสมความมั่งคั่งแล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการเงินนั้นดีมากๆเลยเติบโตต่อยอดจากเด็กถือเหรียญจะค่อยๆพัฒนาเป็น Knight ถือเหรียญจาก Knight ถือเหรียญก็จะพัฒนาเป็น Queen ถือเหรียญเห็นไหมครับเติบโตพัฒนาดีมากเพราะมีไพ่3ใบนี้เห็นไหม จากเด็กเป็น Knight จาก Knight เป็น Queen เห็นไหมครับดังนั้นคุณก็จะเป็นแบบมีความสุขความสมหวังมีการเงินที่ดีมีแนวโน้มทิศทางของการเงินประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีนีมีโชคมีลาภด้วยนะครับก็โอเคการเงินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของลาภลอยกันบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของการลงทุน ขอลาภลอยและการลงทุนสำหรับชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับไพ่3ถ้วย อัศวินถือไม้ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Emperor นะครับ โอเคมีโอกาสถูกรางวัลอยู่พอสมควรนะครับลาภลอยเนาะก็มีโอกาสถูกรางวัลนะครับเพราะว่ามีไพ่3ถ้วยคือข่าวดีแล้วก็การเฉลิมฉลองส่วนไนท์ถือไม้ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้เนาะก็เลขนะครับที่เป็นเลขเด่นเนี่ยที่อาจจะมีแนว ในเรื่องของการถูกรางวัลเนี่ยนะครับลาภลอยอาจจะมีลาภลอยจากเพื่อนในสังคมแล้วก็อาจจะเป็นเลขท้ายทะเบียนรถนะครับของ โดยเฉพาะเพศชายจริงๆเพศหญิงก็ได้แต่เพศชายจะเด่นกว่านะมีโอกาสที่จะเป็นรางวัลถูกรางวัลได้จากเพศชายแล้วก็อาจจะเป็นเลขทะเบียนรถนะครับประมาณนั้นเนาะก็อาจจะเป็นเลขแหล่งที่มาแล้วก็เพื่อนในสังคมก็ได้เช่นกันนะครับก็อาจจะถูกรางวัลได้จากการนำเลขเหล่านี้นะครับไปปรับประยุกต์เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนกันบ้างใครลงทุนในกองทุนรวมคริปโตนะครับหุ้นหรือเทรด Forex ต่างๆมีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับจะมีการแบบได้นะครับการเติบโตการต่อยอดการพัฒนาที่ดีบางคนอาจจะแบบเล่นรอบเล่นเร็วมากนะครับจาก The Emperor เนี่ยกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าที่จะลงนะครับเทรดแบบเนี้ยอาจจะมีโอกาสของการที่ตัวคุณเองได้กำไรเข้ามานะครับค่อนข้างเยอะเนาะแล้วคุณค่อนข้างมี passion ที่ มีการที่ตัวคุณเองจะได้รับผลตอบแทนผลการเติบโตที่ดีนะครับบางทีก็อาจจะหวือหวาบางคนก็อาจจะแบบเติบโตแต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวามากมายก็ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ยังมีโอกาสที่จะมีการแบบเติบโตและมีกำไรเข้ามานะครับเพราะว่าคุณอาจจะนำเงินตรงนี้ไปเฉลิมฉลองก็ได้หรือคุณเทรดนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆมีโอกาสที่จะได้กำไรแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่มีผล return กลับมานะครับสามารถต่อยอดมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของการลงทุนนั้นเข้ามา แบบเขาเรียกว่าแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะซื้อไปแล้วรู้สึกนิ่งๆในช่วงแรกแล้วมันค่อยๆเติบโตแล้วก็รันกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราสามารถเติบโตแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีเนาะก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะก็อย่าเพิ่งเร่งรอบเล่นเร็วจนเกินไปถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่ก็อยากจะบอกว่าเก็บในระยะยาวดีกว่านะ นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเล่นมานานแล้วก็แบบชินแล้วนะครับหรือสามารถที่จะทำกำไรในระยะ Day 1 ได้นะครับคุณก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่เล่นรอบแล้วก็เล่นเร็วได้อยู่เหมือนกันนะเพราะอัศวินถือไม้ก็คือเล่นเร็วได้รับผลตอบแทนที่เร็วขึ้นแล้วก็มีสิ่งที่ดีต่อใจนะครับประมาณนั้นเนาะ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ